สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ แม่ น้องกะปิมาทักทายเพื่อนๆค่ะ มีอะไรมาให้ดูด้วยเนี่ยค่ะ ไข่นกกระทาค่ะทุกๆคน ไข่นกกระทาแม่น้องกะปิไปเจอที่ ห้างของกินฝรั่งค่ะ แต่มันก็ไม่ได้มีตลอดนะคะ มันจะมีแค่ช่วงหน้าเทศกาล แต่อีไข่นกกระทาตัวนี้ฝรั่งบางคนเขาจะไม่กินค่ะ เขาบอกว่าเป็นของแปลก แต่สำหรับพอแล้วพอดีใจค่ะที่พอไปเจอ เพราะว่าพอจะเอามาทำเป็นเกี๊ยวทอดไข่นกกระทาที่เขามีขายตามตลาดนะคะ ที่เขาทอดขายไม้ละ10 บาทอะไรเงี้ย คือพอชอบกินค่ะ เอามากินกับน้ำจิ้มไก่กับกะหล่ำปีอร่อยดีค่ะ อันนี้นะคะพรไปเจอมาก็คือแผงละ3ยูโร29ค่ะ ก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ120 120กว่าบาทนะคะ ถ้าตีเป็นเรทก็คือ 1ยูโรมันก็เป็น36บาทกว่าๆที่ไทยอะค่ะ เนี่ยใน1แพ็คมันจะมี12ลูกค่ะ ถ้าเพื่อนๆตีเป็นลูกละนี่คงจะ ลูกละ10บาทไหมคะ ประมาณนี้ไหม เพราะมัน120กว่า120บาทกว่าๆนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ <laughs> เนี่ยค่ะไข่นกกระทาที่เยอรมันนะคะ12ลูกค่ะ ประมาณ120บาทค่ะ แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคเนาะ มันหากินยากค่ะที่เยอรมันสำหรับคนที่ชอบไข่นกกระทานะคะ มันจะเอามาทำเป็นเกี๊ยวค่ะ แล้วก็ เอาใส่มันซื้อมา4แผงค่ะ ก็ซื้อมาเยอะๆแล้วก็ทำทีเดียวแล้วก็เอาใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ